รอบรั้วปีศาจแดงเดินหน้ากันต่อเนื่องกับประเด็นน่าสนใจต่างๆของแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดไฮไลท์เด่นๆยังคงอยู่ที่ผู้เล่นซึ่งไปเข้าแคมป์ทีมชาติอังกฤษที่มีน้องใหม่อย่างค็อบบี้ไมนูเดินทางไปสมทบตามหมายเรียกของแกเร็ธ เซาธ์เกตโดยรอบวันที่ผ่านมาแฟนบอลปีศาจแดงก็จะได้เห็นภาพต่างๆของดาวรุ่งวัย 18 ปีรายนี้ในอิริยาบถต่างๆในการติดทีมชาติครั้งแรกไม่ว่าจะเป็นการเจอกับรุ่นพี่รั้วแคริงตันเหมือนกันอย่างแรชฟอร์ดและแม็กไกวร์ไปจนถึงการนั่งฟังอบรมเบื้องต้นจากแกเร็ธ เซาธ์เกตแบบตัวต่อตัวต้องยอมรับว่าถือเป็นภาพที่แฟนบอลปีศาจแดงต่างก็รู้สึกปลาบปลื้มหัวใจกับเจ้าหนูค็อบบี้ไมนูไปด้วยนะครับ อีกทั้งยังเป็นเรื่องของความรู้สึกภาคภูมิใจเล็กๆด้วยว่านี่คือผลผลิตระดับคุณภาพที่อะคาเดมี่ปีศาจแดงส่งเข้าประกวด การถูกเรียกตัวไปสมทบทีมชาติอังกฤษชุดใหญ่ทั้งที่เดิมทีนั้นแกเร็ธ เซาธ์เกตเรียกค็อบบี้ไมนูติดแค่ทีมรุ่นอายุ 21 ปี ต้องบอกว่าเป็นวาระแห่งชาติไกลๆนะครับ อย่างที่ทราบกันดีหลังจบเกมแดงเดือดเมื่อวันอาทิตย์แวดวงการฟุตบอลอังกฤษต่างก็ไม่เห็นด้วยที่ชื่อของค็อบบี้ไมนูมาอยู่ในทีมชาติชุดใหญ่สำหรับเกมอุ่นเครื่อง 2 นัด เนื่องจากต่างก็เห็นว่ามันควรเป็นโอกาสให้ค็อบบี้ไมนูได้ขึ้นมาเก็บเกี่ยวประสบการณ์เอาไว้ก่อน ก็ไม่ใช่เรื่องเสียหายอะไร หรืออย่างเช่นเอียนไลท์ตำนานของอาร์เซนอลก็อัดคลิปวิดีโอตนเองหลังจบเกมแดงเดือดที่เขาทำหน้าที่นักวิเคราะห์ โดยเนื้อหาก็คือการตั้งคำถามตัวโตว่าเด็กคนนี้ไม่ติดทีมชาติได้ยังไง โดยที่ก่อนหน้านี้เอียนไลท์ก็เคยชื่นชมค็อบบี้ไมนูมาแล้วครั้งหนึ่ง อีกทั้งเชียร์ให้เด็กคนนี้ควรติดทีมชาติอังกฤษได้แล้ว ขณะที่หลังถูกเรียกตัวใหม่จากแกเร็ธ เซาธ์เกตสื่อใหญ่อย่างเดลิเมลก็จัดสกู๊ปเกี่ยวกับครั้งแรกของค็อบบี้ไมนูในรั้วเซนต์จอร์จพาร์คทันที เขียนโดยคริสวีเลอร์ซึ่งเนื้อหาต่างๆนั้นอ่านแล้วจะยิ่งทำให้คุณรักและเอ็นดูค็อบบี้ไมนูมากขึ้นเยอะนะครับ บทความของคริสวีเลอร์เริ่มต้นที่การบอกว่าสิ่งที่ทำให้ค็อบบี้ไมนูแตกต่างจากผู้เล่นวัยเดียวกันคนอื่น นั่นคือความอ่อนน้อมถ่อมตัวไม่มีบุคลิกและนิสัยในเชิงโอ้อวดทั้งในสนามและนอกสนาม ทุกวันนี้แม้ขึ้นมาได้ในทีมชุดใหญ่ของแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดเป็นเวลาเกือบครึ่งปีแล้วก็จริง แต่เจ้าตัวยังคงจอดรถบริเวณด้านหน้าของศูนย์ฝึกไม่ใช่ด้านหลัง เหมือนอย่างที่ผู้เล่นทีมชุดใหญ่เอารถสปอร์ตหรูไปจอดกันค็อบบี้ไมนูเพิ่งได้รับล็อกเกอร์ส่วนตัวเมื่อเดือนมกราคมที่ผ่านมาทั้งที่ก้าวขึ้นมาอยู่ในทีมชุดใหญ่ตั้งแต่ปลายปีก่อน ส่วนมากหลังจบการฝึกซ้อมไมนูมักจะรับประทานอาหารที่โรงอาหารสโมสรเกือบทุกครั้ง โดยมีเพื่อนซี้อย่างอเลฮันโด กานาโชเป็นเพื่อนร่วมวง ตรงนี้มีการระบุเพิ่มเติมนะครับว่าพวกเขาทำเช่นนี้ด้วยกันมาตั้งแต่อยู่ทีมเยาวชนจนเคยชิน อาหารที่เขาชอบทานที่สุดเป็นอะไรที่เรียบง่ายไม่ต่างจากนิสัยของเขามาก นั่นคือข้าว ถั่วและน้ำเปล่า เดลิเมลอ้างแหล่งข่าวคนหนึ่งที่บอกว่าเขาเคยโค้ชให้กับค็อบบี้ไมนูตอนยังเด็กๆ โดยแหล่งข่าวคนนี้อ้างว่า พ่อแม่พวกเขาอาจแยกทางกัน แต่ต้องชื่นชมวิถีการเลี้ยงดูที่พวกเขาช่วยกัน ปัญหาต่างๆถูกทิ้งไว้ไม่มากระทบกับค็อบบี้ นอกจากนั้นพ่อแม่ของเขายังอ่อนน้อมถ่อมตน และไม่พยายามที่จะเร่งรัดอะไรลูกชายเหมือนอย่างพ่อแม่เด็กคนอื่นๆค็อบบี้เป็นเด็กที่เงียบๆ แต่ไม่ใช่ว่าเป็นพวกขี้แย เขาเป็นคนที่พร้อมเดินเข้าไป พูดคุยจับมือแบบตรงไปตรงมา นอกจากนั้นคือเป็นเด็กที่ทำตัวเหมือนฟองน้ำ พร้อมซึมซับเรียนรู้สิ่งดีต่างๆ จากผู้คนรายล้อมด้วยความกระหาย เขามักจะถามว่ามีอะไรให้ผมเรียนรู้ไหม จากนั้นเมื่อเราสอนเขาก็จะเริ่มทำให้เราดู ค็อบบี้ ไมนูมีโรนัลดินโญ่เป็นไอดอลและเริ่มต้นเส้นทางสายฟุตบอลโดยเล่นตำแหน่งกองหน้ากับปีกรวมถึงตำแหน่งหมายเลข 10 ตอนเล่นในทีมยุวชน เขาเป็นเด็กที่มักหลุดหน้ากว่าเพื่อนคนอื่นๆเสมอ จนถึงขั้นว่าโค้ชต้องมีการท้าทายเขาด้วยการตั้งเงื่อนไข ให้เขาสามารถยิงประตูได้เฉพาะเท้าข้างที่ไม่ถนัดเท่านั้น ถ้าไม่เช่นนั้นก็ต้องผ่านบอลให้เพื่อน มีความสนใจจากอะคาเดมี่ของสโมสรฟุตบอลอาชีพหลายแห่งตั้งแต่ค็อบบี้ ไมนูอายุ 8 ขวบ โดยหนึ่งในนั้นที่พยายามหนักมากก็คือแมนเชสเตอร์ซิตี้แต่เจ้าตัวมุ่งมั่นกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแค่ทีมเดียวเพราะเป็นทีมในฝันของเขามาตั้งแต่แรก โดยตั้งแต่ 8 ขวบเป็นต้นมาค็อบบี้ ไมนูถูกจับให้เล่นในรุ่นอายุที่โตกว่าเสมอ และพออายุ 15 ปีก็ถูกจับเล่นในระดับอายุ 18 ปี นิคอกหัวหน้าอะคาเดมี่ของยูไนเต็ดกล่าวว่าตอนเด็กๆคอบบี้เป็นแบบไหน ทุกวันนี้คอบบี้ก็ยังคงเป็นเช่นในวันนั้นไม่มีเปลี่ยนแปลง เขาถ่อมตัวมีอัธยาศัยที่ดี ยิ้มแย้มแจ่มใส แต่ขณะเดียวกันก็ไม่ชอบที่จะทำให้ตัวเองเป็นจุดสนใจมากนัก เพื่อนร่วมทีมทุกคนต่างก็รักเขามาก เขาถ่อมตัวและให้เกียรติคนอื่นๆ รวมทั้งมุ่งมั่นจริงจังในฟุตบอลมาตลอด แหล่งข่าวที่ไม่เผยชื่ออีกคนกล่าวว่าหลังเกมการแข่งขัน เขาชอบอาบน้ำแล้วก็สวมกางเกงฟื้นฟูหรือ Recovery Pants ความสนใจของสื่อไม่เคยทำให้เขาไขว้เขว คุณจะไม่มีทางเห็นเขาไปเดินเที่ยวเตะในเมือง เพราะเขารักการอยู่กับบ้าน อาจจะเล่นเกมบ้างตามภาษา หรือไม่ก็ดูกีฬาอย่าง UFC หรือบาสเกตบอล แต่กีฬาเดียวที่เขาเล่นก็คือฟุตบอล นั่นแหละครับ เนื้อหาโดยสรุปจากที่คริสวีลเลอร์รายงานเอาไว้ล่าสุด ซึ่งอย่างที่บอกไปตอนต้นว่างานนี้ถ้าคุณรักคอบบี้ไมนูเป็นทุนมาก่อน แล้วได้เจอเรื่องราวที่สื่อนำเสนอชิ้นนี้เข้าไปอีก ก็จะยิ่งรักและเอ็นดู ดาวรุ่งวัย 18 ปีคนนี้ขึ้นไปมากอีกแน่นอน ขณะเดียวกันประเด็นเรื่องอนาคตของเอริกเทนฮากภายใต้ยุคสมัยใหม่ในการบริหารของ Ineos Group ก็ยังคงเป็นประเด็นที่สื่อต่างประเทศต่างก็นำเสนอกันออกมาอยู่ต่อเนื่องนะครับ แม้เกมล่าสุดจะงัดฟอร์มเทพให้ลูกทีมพลิกกลับมาชนะลิเวอร์พูลจนได้เข้ารอบ FA ครับรอบรองชนะเลิศมาก็ตาม โดยร็อบดอสันเขียนไว้ใน ESPN ล่าสุดบนหัวเรื่องไกลเคียงแค่ไหนที่เอริกเทนฮากจะถูกปลด ตัวผู้เขียนนั้นระบุว่าแม้จะพลิกเอาชนะลิเวอร์พูลมาได้ก็จริง แต่มันก็ไม่ได้ปกปิดสถานะความเป็นจริงที่บอกว่าอนาคตของเอริกเทนฮากภายใต้กลุ่มบริหารชุดใหม่ ยังคงอยู่ในความไม่แน่นอน บนคำถามที่ใหญ่กว่านั้นก็คือ ในสายตาของฝ่ายบริหารนั้น พวกเขามองเอริกเทนฮากเป็นคนที่ใช่กับแผนการของพวกเขาสักกี่เปอร์เซ็นต์ร็อบดอสันนำเสนอข้อเท็จจริงที่เหมือนสัจธรรมซึ่งอยู่คู่กับวงการฟุตบอลว่ามันมีแค่ 2 ปัจจัยเท่านั้นที่มักทำให้โค้ชหลุดจากตำแหน่ง 1 คือพาทีมทำผลงานย่ำแย่หรือไม่ก็ 2 คือการเข้ามาของผู้บริหารที่มีอำนาจการตัดสินใจชุดใหม่กลุ่มใหม่ ซึ่งล็อบดอสันอธิบายว่ามันน่าสนใจตรงที่บริบทปัจจุบันของเอริกเทนฮากนั้น ตรงกับสัจธรรมข้อ 2 ที่เขากล่าวมาแบบเป๊ะๆข้อขัดแย้งหลักๆที่ถูกนำเสนอผ่านบทความข่าวชิ้นนี้ของร็อบดอสันบอกว่า คือเรื่องขอบข่ายอำนาจการตัดสินใจในการเลือกนักเตะ จากตอนแรกที่เอริกเทนฮากเข้ามา เขาได้รับอำนาจเต็มในส่วนนี้ แต่ปัจจุบันหลังการเข้ามาของเซอร์จิมแรดคลิฟร็อบดอสันอ้างว่าในส่วนนี้นั้นเอริกเทนฮากยังไม่ได้รับสัญญาณที่ยืนยันใดๆจากฝ่ายบริหารใหม่ว่าอำนาจของเขาตรงนี้จะยังอยู่หรือไม่ อีกทั้งมากกว่านั้นคือยังไม่มีการรับประกันใดๆเลยด้วยว่า เขาจะได้นั่งทำงานนี้ต่อไปในซีซั่นหน้า พร้อมกันนี้ในบทความข่าวยังระบุด้วยว่าเซอร์เดฟเบลฟอร์ดยังคงดำเนินการตรวจสอบสถานะเกี่ยวกับผู้สมัครหลายคนที่ถูกส่งโปรไฟล์เข้ามาผ่านทางเอเย่นต์ของผู้จัดการทีมแต่ละคนที่ว่างงานอยู่ในเวลานี้ ดังที่ทราบกันดีว่าก่อนหน้านี้มีรายงานที่บอกว่าเอเย่นต์ที่ดูแลผู้จัดการทีมหลายคนต่างก็ส่งเรซูเม่ของโค้ชที่พวกเขาดูแลอยู่มาให้ทีมบริหารใหม่ของปีศาจแดงได้พิจารณา ซึ่งล็อบดอสันก็มายืนยันในบทความนี้ว่ากระบวนการเหล่านั้นยังมีอยู่และทางเซอร์เดฟเบลฟอร์ดก็อยู่ในโหมดดูพิจารณาเรซูเม่โปรไฟล์ของบรรดาที่ถูกส่งเข้ามาอยู่ตลอดด้วยอีกไฮไลท์ที่น่าสนใจจากบทความข่าวของร็อบดอสันก็คือเนื้อหาส่วนที่ตั้งประเด็นคำถามว่าเซอร์จิมแรดคลิฟนั้นต้องการเปลี่ยนแปลงอะไรมากที่สุดในการเข้ามาบริหารแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครั้งนี้ก่อนจะใส่เนื้อหาข่าวตอบประเด็นคำถามนี้ว่าหลักๆแล้วนโยบายของเซอร์จิมแรดคลิฟและเซอร์เดฟเบลฟอร์ดนั้นชัดเจนมากในเรื่องของการดึงบุคลากรที่ถูกต้องเข้ามาสู่ตำแหน่งงานที่ถูกต้องหรือ put the right man on the right job ซึ่งมันก็จะมีทั้ง CEO ผู้อำนวยการกีฬาผู้อำนวยการเทคนิคหัวหน้าฝ่ายสรรหาบุคลากรไปจนถึงหัวหน้าฝ่ายปฏิบัติงานซึ่งต่างๆเหล่านี้ในอีกแง่หนึ่งนั้นมันคือการดึงคนเข้ามาเพื่อลดขอบเขตหน้าที่การทำงานของคนเป็นผู้จัดการทีมให้น้อยลงตรงนี้แหละครับคือความน่าสนใจเพราะในมุมของเซอร์เดฟเบลฟอร์ดนั้นมองว่าเอริกเทนฮากไม่ควรทำหน้าที่ในนิยามของคำว่าผู้จัดการทีมแต่ควรอยู่ในนิยามของคำว่าโค้ชที่หน้าที่หลักๆแล้วคือส่วนฟุตบอลอย่างเดียวซึ่งโดยปกติแนวทางการทำงานของเซอร์จิมแรดคลิฟและทีมงานของเขาอ้างอิงจากที่เคยทำมาก่อนที่สโมสรนี้จะเป็นในรูปแบบที่คนเป็นโค้ชต้องรายงานตรงกับทางผู้อำนวยการด้านกีฬาอีกทีซึ่งจุดเชื่อมโยงตรงนี้นี่แหละครับที่ทำให้สื่อต่างประเทศยังคงเทน้ำหนักข่าวว่าอนาคตบนเก้าอี้กุนซือผีของเอริกเทนฮากยังไม่ปลอดภัยและเป็นจุดเชื่อมโยงสำคัญไปหาแกเรตเซาเกตกุนซือทีมชาติอังกฤษโดยว่าเป็นแคนดิเดตลำดับต้นๆถ้าเอริกเทนฮากไม่ได้ไปต่อเพราะคุณสมบัติสำคัญมากๆที่แกเรตเซาเกตมีสอดคล้องกับทีมงานของเซอร์จิมแรดคลิฟก็คือเคยทำงานในรูปแบบที่ขึ้นตรงต่อผู้อำนวยการด้านกีฬามาก่อนแถมยังเป็นการเคยทำงานในลักษณะนี้กับทางแดนแอชเวิร์ธที่เป็นว่าที่ผู้อำนวยการกีฬาคนใหม่ของปีศาจแดงอีกต่างหากปิดท้ายที่บรูโน่ เฟร์นันเดสกัปตันจอมทรหดที่กำลังอยู่ในช่วงกลับไปรับใช้ทีมชาติโปรตุเกสแต่ก็มีสัมภาษณ์บางส่วนที่เจ้าตัวยอมรับว่าผลงานของตนเองในชุดปีศาจแดงซีซั่นนี้ถือว่าต่ำกว่าความคาดหวังและตัวเขาเองก็ตระหนักรู้ดีว่าเขาต้องปรับปรุงมันให้ดีขึ้นโดยซีซั่นนี้ในชุดสโมสรบรูโน่ยิงประตูและแอสซิสต์ไปอย่างละ8ครั้งรวมทุกรายการซึ่งก็ดูเป็นตัวเลขที่เอาจริงก็ไม่ได้ขี้เหร่มากนักแต่ถ้าไปเปรียบเทียบกับมาตรฐานเก่าๆที่ตัวเขาเองเคยทำไว้ช่วงย้ายมาแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดใหม่ๆก็ต้องบอกว่าเป็นผลงานที่เทียบกันไม่ได้เลยกับที่เคยทำมาโดยบรูโน่กล่าวว่าเราปฏิเสธไม่ได้ว่าที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในซีซั่นนี้มันถือว่าไม่ใช่ซีซั่นที่ดีมากนักตัวผมเองก็ตระหนักรู้ดีว่าผมควรจะต้องทำให้ได้ดีมากขึ้นกว่านี้แต่ผมก็ไม่ได้กังวลอะไรในตอนนี้อย่างที่ผมมาพูดเสมอว่าผมทุ่มเทและมุ่งมั่นเต็มที่ที่สุดเท่าที่ผมทำได้ตลอดเวลาไม่ว่าจะเล่นให้ยูไนเต็ดหรือในชุดทีมชาติมันคือเหตุผลที่ผมยังใจเย็นเพราะรู้ว่าคุณภาพผลงานของผมยังสามารถปรับปรุงให้ดีขึ้นได้กว่านี้อีกมากนอกจากนี้ยังมีในส่วนที่บรูโน่เพิ่มเติมเกี่ยวกับประเด็นพูดคุยเรื่องแนวทางการเล่นของเขาที่บางส่วนของแฟนบอลรู้สึกว่าเขานั้นพยายามเล่นบอลเสี่ยงมากไปน่าจะลองหันกลับมาเล่น control บอลให้มากกว่าเดิมนั้นตรงนี้บรูโน่บอกว่าผู้คนชอบพูดว่าบรูโน่ควรเก็บบอลกับตัวให้มากขึ้นแต่มันชัดเจนว่าถ้าผมเล่นตำแหน่งหมายเลข10เมื่อลูกบอลอยู่ระหว่างลายกับตัวผมและปล่อยมันไประหว่างลายนั้นเพราะมันคือจุดที่มีความกดดันสูงมันคือเสี้ยวขณะที่เมื่อผมหมุนตัวไปเล่นความกดดันก็จะมาถึงตัวผมทันทีนั่นหมายความว่าผมจะหันหลังกลับไม่ได้เพราะถ้าผมทำแบบนั้นผมจะโดนการถูกบีบกดดันเล่นงานเข้ามาหลายครั้งผู้คนมีแนวคิดกันว่าผู้เล่นควรต้องทำแบบนั้นแบบนี้บางก็มีแนวคิดว่าต้องทำแบบผู้เล่นคนนั้นคนนี้แต่มันไม่ใช่เลยผู้เล่นแต่ละคนมีแนวทางต่างกันไปซึ่งนั่นคือตัวกำหนดเราในฐานะผู้เล่นนั่นคือสิ่งที่เราเก่งในสิ่งที่เรากำลังจะทำผู้คนควรต้องเข้าใจว่าการจะทำให้ผู้เล่นอย่างเราเก่งขึ้นได้จริงๆคือการอยู่เคียงข้างเรามากกว่า ส่วนเมื่อถูกถามถึงอนาคตภายใต้โครงสร้างทีมยุคใหม่ของเซอร์จิมแรดคลิฟกัปตันปีศาจแดงกล่าวว่าผมอยากอยู่ที่นี่ต่อไปแน่นอนผมอยากเป็นส่วนหนึ่งของโปรเจกต์ผมเองได้มีการพบปะกับเจ้าของร่วมใหม่มาบ้างแล้วเพราะพวกเขาต้องการพบเจอกับผู้เล่นและพูดคุยในแบบส่วนตัวกับทุกคนนอกจากนี้บรูโน่ เฟร์นันเดสยังได้พูดถึงเกี่ยวกับเอกลักษณ์การเล่นในแบบของปีศาจแดงซึ่งเขาเองค่อนข้างจะเห็นต่างจากบางส่วนโดยบอกว่าแต่ไหนแต่ไรอัตลักษณ์ของยูไนเต็ดไม่ใช่การเล่นที่มีการเคลื่อนที่สนับสนุนกันแบบพากันลำเลียงแต่มันคือทีมที่เล่นกันด้วยความเข้มข้นสูงเป็นความเข้มข้นในแนวทางฟุตบอลเกมบุกนั่นคือเราบางครั้งมีความเข้าใจผิดว่าทุกทีมจะต้องเล่นในแนวทางคลองบอลคลองบอลอย่างเดียวสำหรับผมเองก็ชอบก็อยากเล่นคลองบอลผมต้องการลูกบอลมาอยู่ที่เท้าให้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้แต่นั่นมันไม่ใช่สไตล์จะเป็นไปได้ไงที่เราจะเล่นแบบซิตี้เพราะบริบทของซิตี้พวกเขามีปีกที่เล่นในแนวทางสนับสนุนมีการเล่นจังหวะ1ต่อ1ที่ดีเป็นปีกสาย support ที่ดึงตัวเองมาเล่นกับเพื่อนด้านในส่วนของเราผมเองคงขอให้มาคัสหรือกานาโชที่เป็นปีกแบบบริสุทธิ์จริงไปเล่นในแบบของผู้เล่นที่เล่นบนแนวคิดตำแหน่งหมายเลข8หรือ10ยิ่งทำแบบนั้นจะเป็นไอเดียที่ผิดพลาดด้วยส่วนอีกคำถามไฮไลท์คือเรื่องภาวะผู้นำและคำวิจารณ์ที่เขามักถูกบ่นเสมอว่าชอบทำอะไรน่ารำคาญเขาตอบว่าบางคนมองว่าการชี้ไม้ชี้มือไปมาเป็นการโอ้อวดแต่สำหรับเรามันคือการส่งสัญญาณเพราะในสนามมันยากที่เราจะคุยกันรู้เรื่องเพราะเสียงมันดังอื้ออึงอยู่ตลอดนั่นคือธรรมชาติที่ผมทำมาไม่ใช่ว่าอยากเป็นผู้นำแต่มันคือส่วนหนึ่งของเกมการเล่นไม่ว่าจะเล่นกับทีมระดับไหนกับเพื่อนร่วมทีมรุ่นไหนถ้าผมต้องการส่งสัญญาณมือผมก็ทำเพื่อประโยชน์ของทีมท้ายสุดกับเรื่อง character เจ้าอารมณ์ขี้โมโหที่นักข่าวถามกับบรูโน่ในเชิงว่าที่ผ่านมาเคยมีใครมาบอกกับเขาตรงๆไหมว่าไม่ชอบและอย่าทำแบบนั้นใส่เขาตรงนี้บรูโน่ตอบว่าก็ไม่เคยมีนะคำพูดของผมถ้าผลลัพธ์มันออกมาตรงกันข้ามกับที่เจตนาต้องการผมจะเข้าไปถามเขาตรงๆว่าเขาโอเคหรือเปล่านายต้องการให้ฉันพูดแนวอื่นกับนายไหมหรืออยากให้ใครมาบอกแทนฉันไหมผมเองก็ต้องรู้ตัวว่าสิ่งไหนผมพูดไปแล้วจะเป็นคุณเป็นโทษกับเพื่อนร่วมทีมผมต้องรู้ว่าผมพูดอะไรและผมจะได้สิ่งใดกลับมา